สบายดีสุขุสุขคนทุกหม่องทุกบ่อนบรรยากาศนี่ก็ประมาณแปดโมงกับเก้านาทีพี่น้องมื้อนี้ก็นาตาลีสิมาออมหมูแดดเป็นซองพอดีออมหมูใส่ผักอันผักขมเฮาก็สิใส่มะขามไปเลยมะขามส้มหัวสิงไคเฮาก็สิเคี่ยนๆสิได้บ่ได้ตัดเป็นท่อนได้เคี่ยนๆนะมัดเคี่ยนๆเอาหัวสิงไคคือกันใบมะกรูดเมื่อคืนสิเว้าสู่ฟังไปอันไปจอบอันญาติพี่น้องเพิ่นป่วยเพิ่นโซหั้นนะบัดนี้เราก็มานอนเราบ่ได้นอนอยู่พู้นเราไปนอนอยู่เรือนเพิ่นเดะตำบักพริกไปนำเราละมานอนอยู่เรือนเราบัดนี้นะมานางจี้กระเทียมตำเลยมานอนโลดพอแต่เข้าในเรือนแล้วเข้าเข้าฮอดบ้านน่ะลมพัดอื้อมาบัดเดียวเลยขี้ฝุ่นควันอุ๊บโลดนางว่าเพิ่นมาส่งบ่ซั้นว่าตกใจว่าซั่นก็มีเท่าก็มีเท่านั้นแหละจอดรถปั๊บลมบึ้นคือรถขี้ฝุ่นควันกุ๊บโลดเราก็ตกใจว่าลมคือมาบาดหนึ่งบาดเดียวก็บ่ได้ย้านดอกแต่ว่าคือลมมาบาดเดียวคือแล้วคิดว่าเออหรือว่าวิญญาณเรามาส่งบ่ว่าซั่นน่ะคิดในใจหั้นนะเอาหม้อโพดเด้ติเราก็สิเอาหมูลงเดะทุกคนเอาหมูลงก่อนหมูก็พอดีถ้วยหนึ่งบ่หลายดอกหอมแซ่บๆหมูอากาศก็ยังหนาวคือเก่าบ้านนอกเรายังบ่ลดบ่ละหนาวหนาวหอมใส่ผักอีตู่เอ้าหอมใส่หม้อใส่ผักอีตู่พร้อมใส่น้ำปลาแดกแกงแบบบ้านนอกบ้านนาแกงแบบลาวๆก็เครื่องปรุงก็บ่ได้หลายใดก็ส่ำส่ำนี้แหละทุกคนปลาแดกก็เป็นตาแซ่บแซ่บเรื่องจงค้อมอยู่ใดแต่ว่าไผมักกินนั่นกินนั่นปลาแดกแบบคือนาตาลีนี่คือสิสุดใจน้ำปลาแดกกับตอนหนึ่งน้ำกับตอนมันอยู่นี่นะ ใส่อีกเพื่อเอาความจัดจักหน่อย อันนี้ก็ มีน้ำหน่อยหนึ่งมีตอนจักหน่อยนี่ก็ได้ ปลาแดกกับปลาแดกปลาโคน้อย เราก็สิใส่พริกลงในบัดนี้ หม้อผัดใหญ่กว่าหม้อผัดใหญ่กว่าอันเอานึกว่ามันมีฝาสิมาปิดบ่แม่น คือว่านาตาลีคืออัน คือข่ามา โอ้ยเหม็นปลาแดกนี่ไปล้างมือก่อน หม้อกำลังโพด นาตาลีก็อ้วนขึ้นเนาะเน้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ขึ้นฮอดตอนแต่เราทำงานอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพนะโอ้ยน้อยๆอร่อยอยู่ทุกคน บัดนี้กินกับกินกินกินมื้อเช้ากินมื้อแลงโอ้ย อ้วนขึ้นกระโบดเลย ทุกขี้มันจะมามันคือเก่าเด้อสุผู้ทุกคนตรงมองทุกบอนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพบแต่ความดีพ้อแต่แนวดีปีใหม่ก็สิมาฮอดแล้วอันใดบ่ดีโยนเข้าป่าอันใดดีเก็บไว้เด้อสุผู้ทุกคน คนตกฟ้าฮ้องอย่าดงไปไกลอย่างนั้นคนตกอย่าดงไปหน้าฟ้าฮ้องอย่าดงไปไกล พีแนมมาไม่กระเท่าทางตาพีเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีแต่ความสุขความสบายใจอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้นาตาลีสิอ่อมหมูสู่กิน แซ่บแซ่บแซ่บแต่จำสูตรบ่ได้ แซ่บคักแซ่บแน่ กินไปอยู่ไปตามภาษาพี่น้องกินไปแบบบ้านๆกินไปแบบลาวๆกินไปแบบ แบบบ้านๆนั่นแหละเครื่องเขาก็ทำนี่ละเครื่องอยู่เครื่องปรุงเขาก็เลยบ่หลาย ถ้าให้หม้อผุดก่อน ก็โพดอยู่หั้นแหละหม้อบักบักใหญ่ นาตาลีว่าคือว่าเผื่อผักนะใส่ผักอยู่เด้ พูดหม้อเลิกโพดเนาะ โพดแล้วได้ หอมหอมมี หอมเราใส่ใบมะกรูดใส่หัวฉิงไคร้ใส่หยัง มันละหอม แล้วก็สิเติมน้ำจักหน่อยได้บัดนี้เราสิใส่ผัก อ้าว อืม จักแม่นหยังอึกกระทึกอยู่ทุกคน ใส่ผัก ผักโขม ผักกาดป่นนำจักหน่อย นั่งหมักผักทุกคน เฮ็ดจังยังบ่ยุบซ้ำ หดแล้ว แต่แซ่บเด้อทุกคนอ้อมหมู ใส่ผักขมผักกาด มาเด็กก็ใส่ชูรสเป็นนัวลงไปเลย ชูรสเป็นนัวทุกคน แต่สิใส่หลายในจังหวะนั่งหมักหลายหน่วยมันบอกขั้นใส่หน่อยบวกหัก หนึ่งบวงโตะ ครึ่งบวงโตะ เอาเอาลงไป น้ำปลา บวงโตะ ปลาเด็กเขาก็ใส่หลายเลยเด้มันก็เค็มนะชิมเบิ่ง น้ำตาลน้อยหนึ่ง เพราะมันมีมันมีเปรี้ยวอยู่ในนี้เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำตาลนะ เขาใส่มะขามมันต้องเปรี้ยวอยู่แล้ว ชิมชิม เทียบเลยดิ ปรุงปรุงรับประทานกันเลย โอ้ยลืม ลืมทั้งอีตู้ ซีมอีกก่อน <laughs> แต่ไปตู้กันซีมอีกก่อน หมักซีม แซ่บแซ่บ แล้วแล้วเด้อ แซ่บแซ่บ ทุดน้ำก่อน คักขนาด อืม คุณผัก มักผักมานี่นะ แซ่บแห้ง ลม ลมหนาววุ่นวุ่น ขออนุญาตยุบตอนพักก่อนเด้อ เพราะมันนัวพัก หยดน้ำ พอดีหมูกับหมูกระดูกขาดไปละ พอดีแซ่บ อยู่คำห่านน้อย อืม แม่มันแม่มันบ่เลี้ยงกันเนาะ เพิ่นเอามาเลี้ยงอะไรบัดนี้ มันเลยติดคน บ้านเพิ่นบ่อยู่เฮือนนั่น แม่ข้างนอกเพิ่นบ่อยู่เฮือนทางยายจิก หรือว่าป้านำนำนาตาลี ในตอนพักคมนะ พักคมผ้าว ชื่อเพิ่นนะ มีผักอีตู้ อืม เพื่อนนาตาลีนกนี่หลายหลาย เมื่อวานนี่ก็ออกลูกสี่โต อืม หมูก็มันมันเนาะ มันพูดมันโพ แซ่บเด้อ กินแบบลาวๆก็แซ่บเด้อทุกคน <laughs> อืม ยำกระดูกแล้วแซ่บ เออ มี เอฟ ซี เพิ่นว่านาตาลี ลืม รีวิว รีวิวบ้านให้ดูหน่อยเพิ่นว่า ฮักก็คิดถึงเมื่อ จ้า อืม กระดูกอ่อน บ้านนาตาลีก็มีแต่แบบนี้แหล้ว บ่แม่นบ้านนาตาลีดอก บ้าน บ้านพี่น้อง เรามาอยู่ของเพิ่น ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเพิ่นเบิด <chuckles> นางบ่มีหยังใด มีแต่ มีแต่หัวใจนี่แหละ ไม่มีอะไรเลย แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ อ้าย ข้าวยังสุดยอดแล้ว รีวิวนางกำ กะสิรีเว้า <chuckles> กะสิรีเว้า <chuckles> กะสิรีรี อั่น รีวิวเว้าให้เบิ่งว่ามันก็บ่แม่นของเราแหล้วเนาะทุกคน บอกเพิ่น เออ เดี๋ยวมื้อจักหน่อยว่างพู้นแหล้ว ก็เราอยู่ตรงนี้ซื่อ ๆ ขออนุญาตเด้อ เรามาอาศัยอยู่ตรงนี้ซื่อ ๆ ก็อยู่ตามประสากะเทย กะเทยมักพยศ อยู่พะเยามักอยู่ผู้เดียว แล้วแต่เพิ่นแต่งมาเนาะพี่น้อง แต่งเกิดมาจั่งใดก็จั่งซั้น อยู่ไปตามกรรมตามเวรเพิ่นแต่งมาจั่งซั้น <coughs> แซ่บ ๆ โอ๊ย ก็มันแซ่บแท้เดะ เที่ยงหยัง แต่งมาบ่มีลูกบ่มีผัวก็ยัง ยังมาซ้ำเติมมาให้อยู่ผู้เดียวอีกบัดนี้นะ ยังบ่แม่นคัก แต่ง แต่งเวรกรรมมาว่าให้บ่ บ่มีลูกบ่มีผัว ก็มันก็หนักอยู่แล้ว ฮักไผก็บ่สมหวัง ฮักไผก็บ่สมหวัง ฮักไผก็มิดสม้อยสำโยนหีลงน้ำ ก็ยังมาแต่งให้เราอยู่เรือนผู้เดียวอีกบัดเนี้ย เนาะ หมูกับหมูน้อยนะพอดีแซ่บ อืม ไปแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆถ้าว่าถูกอกถูกใจก็กดติดตามมาเลยเด้อทุกคน